สวัสดีครับ Cactusminecraft นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เจ้านกฮูกนะนี่ฮะแมมนกฮูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เขา ยืดยาวนะ นี่ฮะ น่าจะเป็นพวกที่ได้แสงไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาจัดการเขาด้วยการ ปาดยอดเลยพรุ่งนี้เราจะทำกอเลยนะครับทำฟอร์มกอเลย ก็ ทำยังไงไปชมกันเลยครับผม มาครับก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดคัตเตอร์ก่อนทุกครั้งนะทุกคนก็ใช้พวกทิชชู่เปียกหรือว่า ใช้กระดาษสะอาดนะครับโอเค เพราะฉะนั้น ลุยกันเลยครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนะแล้วก็ ตัดเลย ขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วนะถูกต้องครับแล้วก็ ปาดเข้าไปเลยครับระวังมือตัวเองข้างหลังด้วยนะ นี่ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็จะไปให้อยู่ใน โรงเรือนที่เดิมเลยนะครับ ให้เขาแตกกอมาใหม่แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็เอาทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วเราก็ จะเอาลงปลูกเลยนะครับ ไปกันเลย ลุยกันเลยครับ อ่าจึบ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  โอเคต่ำลงอีกนิดนึงก็ได้นะ ไปกันต่อครับ ขอต่ำลงกว่านี้อีกนิดนึง ต่ำลงอีกนิดนึงโอเค เพื่อที่ ต้นบนหัวที่เราตัดเขาจะมีเปอร์เซ็นต์รอดเยอะขึ้นนะครับ อ่าอันนี้เอาตรงแผลเลยครับรอยแผลเลยฮะ เพราะช่วงล่างเขามีรากอยู่แล้วยังไงเขาก็ไม่ตายครับตัดเลย โอเค อ่ะบีบมาทางนี้มันกล้องฝั่งนี้จะได้เห็นครับ อ่ะตัดเลยครับ จุบ เตาถ่ายหลายมุมกล้องนะ นี่ครับ ตัดไปเลยตัดไปเลย โอเค นี่ฮะเลือดเขาออกมาแล้วนะครับไม่ใช่นะฮะเป็นยางนะนี่ทุกคน ชิบ เสร็จแล้วอย่าเอาไปตั้งอย่างนี้ครับเดี๋ยวเขาจะเปื้อน นี่ครับเราก็จะได้ มาเพิ่มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นนะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็น ฟอร์มกอขึ้นมานะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะแตกกอเป็นยังไงนะ ก็อย่าเพิ่งรดน้ำโดนตรงหัวเขา อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสิบวันเลยก็ได้นะครับ เขาไม่ตายนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ อันนี้ตัดทำไมเป็นเบี้ยวอย่างนั้น <laughs> มือใหม่นะ เพราะทุกที ต้องตัดให้ตรงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เผื่อได้ฟอร์มกอที่สวยงามครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เขาทำกันมาเรื่อยๆนะ ใครสนใจก็ไปทำตามกันได้ครับ ไม่ต้องกลัวน้องเขาตุยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ